เสียงหนึ่งดังขึ้นกลางทุ่งร้อนจัด ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ และความลับที่ซ่อนอยู่ในแสงแดดกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของแรงงานคนนี้ไปตลอดกาล ทุ่งนากว้างเงียบสงัด ลมอุ่นพัดผ่านใบข้าวอย่างเชื่องช้า เสียงจักจั่นสั่นก้องอยู่เหนือหัว แสงแดดแรงร้อนจนพื้นดินสั่นระยิบ พงยืนกลางทุ่ง เหงื่อไหลลงข้างแก้ม มือสั่นเบาๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนถูกบีบ เขาตื่นตั้งแต่ฟ้ายังมืด ก้าวลงจากกระท่อมไม้ที่เก่าจนพื้นสั่น เดินตรงไปยังทุ่งที่เขาต้องทำงาน ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนฝ่าไฟที่มองไม่เห็น พงยกจอบขึ้น เสียงเหล็กกระทบดินดังสั้นๆ แต่แรงสะท้อนบางอย่างพุ่งกลับขึ้นมา เหมือนพื้นดินโกรธเขา เหมือนมันไม่อยากให้เขาเข้าใกล้ ลมร้อนพัดแรงขึ้น กลิ่นดินแห้งลอยขึ้นมาปะทะหน้า แสบจมูก แสบคอ เหมือนนนมาหายใจของเขาถูกขูดทีละน้อย พงขยับเท้าช้าๆ พยายามไถดินให้เรียบ แต่เท้าของเขากลับจมลงไปในโคลนแห้ง ราวกับมีมือบางอย่างจับข้อเท้าไว้ เขาหยุด มองลงพื้น เงาดำบางอย่างขยับอยู่ข้างเท้า มันเคลื่อนตัวเหมือนงู แต่ไม่มีเสียง ไม่มีลำตัว มีเพียงเงาที่ไหลไปตามรอยแตกของดิน พงถอยหลังทันที หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แสงแดดกระทบตา ทำให้ทุกอย่างพร่าเลือน แต่เงานั้นยังคงขยับเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ เขากลับพริบตา พยายามเพ่งมองให้ชัด แต่เงากลับซึมเข้าไปใต้เท้าของเขา เหมือนมันกำลังกลืนพื้นดิน และกำลังกลืนเขาไปด้วย พงสูดลมหายใจลึก แต่ลมที่เข้าไปกลับร้อนจนเหมือนเปลวไฟ ปอดของเขาเจ็บ หน้าอกของเขาตึง เหมือนมีบางอย่างกดทับลงมาอย่างรุนแรง เสียงบางอย่างดังขึ้นใต้ดิน ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงลม เหมือนเสียงกระซิบ เหมือนเสียงเรียกชื่อเขาช้าๆ เบามาก แต่มันดังตรงหูเขา เขาชะงัก หันไปมองรอบตัว ทุ่งนาทั้งทุ่งนิ่งเหมือนหยุดหายใจ ไม่มีลม ไม่มีเสียง แม้แต่ใบข้าวยังไม่ไหว แต่เสียงกระซิบยังคงดัง ดังขึ้น เข้าใกล้ขึ้น เหมือนแทรกอยู่ในเส้นเลือดของเขา พงยืนไม่ไหว เขาทรุดตัวลงบนเข่า มือของเขาวางลงบนดินร้อน ผิวมือแสบราวกับสัมผัสเหล็กแดง แต่เขาดึงมือกลับไม่ได้ เหมือนดินกำลังกดมือเขาไว้ เงาดำค่อยๆแผ่กว้างออก ล้อมรอบตัวเขาทีละน้อย เหมือนน้ำสีดำที่ซึมเข้ามาปิดทางหนีทุกด้าน ดวงตาของพงสั่นไหว เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาของเขาหนักเหมือนถูกตรึงเอาไว้ เหงื่อร้อนไหลลงจนเข้าตา มองไม่เห็นอะไรอย่างชัดเจน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังชัดเจนจนเขาขนลุกไปทั้งร่าง เหมือนเสียงคนที่เขารู้จัก เหมือนเสียงที่เขาเคยได้ยินใต้แสงแดดแรงในวันหนึ่ง วันที่เขาไม่เคยลืม พงกัดฟัน ยกศีรษะขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขามองเห็นบางอย่างยืนอยู่ตรงหน้า อยู่เหนือเงาดำนั้น ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนจนบิดเบี้ยว ร่างนั้นไม่ขยับ แต่กลับมองตรงมาที่เขา เหมือนรอให้เขาพูดอะไรบางอย่าง หรือเหมือนมันกำลังยิ้ม แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นริมฝีปาก หัวใจของพงเต้นแรงขึ้น แรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก แรงจนเสียงเต้นของหัวใจดังชัดเจนกว่าเสียงลม และชัดเจนกว่าเสียงกระซิบใดๆ เขาพยายามจะเอ่ยคำถาม แต่เสียงของเขาไม่ออก ลำคอแห้งเหมือนดินแตก แต่ร่างตรงหน้ายังคงยืนอยู่ ไม่ถอย ไม่หายไป และไม่กระพริบตาเลยแม้แต่น้อย แสงแดดแรงยิ่งกว่าเดิม ส่องลงตรงร่างนั้น แต่ร่างนั้นกลับไม่มีเงา พงลืมตากว้าง ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนเขารู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นกว่าทุ่งนาทั้งทุ่ง เย็นจนแปลก เย็นจนขัดกับแดดที่เผาร่างเขาอยู่ และในวินาทีนั้น พงเห็นบางอย่างบนใบหน้าของร่างตรงหน้า บางอย่างที่ทำให้เขาแข็งเทื่อทันที บางอย่างที่ทำให้หัวใจของเขา ผอมาจะรอต่อจากคุณเพื่อเขียนต่อแบบไม่จบครับ บางอย่างที่ทำให้หัวใจของเขาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เหมือนมันถูกจับบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เหมือนเลือดทั้งร่างหยุดไหลทันที ความร้อนจากแดดหายไป ความเย็นแปลกประหลาดแผ่ซึมเข้ามาแทนที่ ใบหน้าของร่างตรงหน้า ค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้นจนพงเริ่มมองเห็นรายละเอียด ดวงตาที่ควรเป็นสีดำกลับซีดเหมือนกระจก แสงแดดสะท้อนในดวงตาคู่นั้น แต่ไม่สะท้อนกลับมาเหมือนดวงตาคนทั่วไป มันดูว่างเปล่า เหมือนหลุมลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด พงพยายามถอยหลัง แต่ขาของเขายังติดกับพื้นดิน เหมือนมันถูกฝังไว้ เหมือนพื้นดินไม่อยากปล่อยเขาไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนอยู่หลังหู ใกล้ชนิดที่ทำให้เขาสะดุ้ง เสียงเรียกชื่อเขาช้า ไม้ยมก เสียงที่อ่อน เสียงที่เหมือนนนมาหายใจเย็นที่ไหลผ่านต้นคอเขา ห้อง หัวใจของเขาเต้นกระแทกจนเจ็บ เขาหันขวับไป แต่ข้างหลังไม่มีใคร มีเพียงทุ่งนาโล่ง ที่กลับนิ่งเหมือนกระดาษภาพวาด ไม่มีลม ไม่มีเสียง แม้แต่เงาของใบข้าวก็ไม่ขยับ พงหันกลับไปมองร่างปริศนา แต่ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใกล้จนหน้าเขาแทบจะสัมผัสกับใบหน้าของมัน ดวงตาปราศจากจิตใจคู่นั้น มองลึกเข้ามาในดวงตาของเขา เหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเขา เหมือนกำลังตรวจสอบว่าหัวใจของเขา ยังเต้นอยู่หรือกลายเป็นของมันแล้ว ลอมาหายใจของพงเริ่มสั่น มือของเขาพยายามดันดินเพื่อจะลุกขึ้น แต่ดินกลับร้อนขึ้น ร้อนเหมือนถ่านไฟ เขาร้องในลำคอ แต่เสียงไม่ดัง ลมในอกหมด ร่างนั้นโน้มตัวเข้ามาอีก จนเงาบนใบหน้าของพงหายไปทั้งหมด เสียงที่แฝงอยู่ในดินเริ่มดังขึ้น เหมือนหลายเสียงพูดพร้อมกัน เหมือนผู้คนหลายคนกำลังกระซิบชื่อเขา พงได้ยินคำเดียว คำเดิม ซ้ำแล้วซ้ำอีก ฮง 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 เสียงนั้นทำให้เขาหนาวจนกระดูกสันหลังแข็ง เขากัดฟันพยายามมองหน้าอีกฝ่าย แต่ทันใดนั้น บางอย่างบนใบหน้านั้นค่อยๆบิดเบี้ยว เหมือนภาพที่ถูกดึงด้วยมือที่มองไม่เห็น เหมือนกล้ามเนื้อบนหน้าไม่ใช่ของมนุษย์ ดวงตาจอมาหายไปในโพรงลึก ส่วนปากค่อยๆแยกออก แยกเหมือนรอยแตกบนดิน กว้างขึ้น กว้างขึ้น จนเหมือนรอยแตกนั้นจะกลืนใบหน้าทั้งหน้า พงหายใจแรง กลิ่นดินผสมเหงื่อคลักคลุ้ง แต่มีกลิ่นบางอย่างเพิ่มเข้ามา กลิ่นที่เย็น กลิ่นที่เหมือนโคลนเก่า กลิ่นที่เหมือนร่างใครสักคนที่ฝังอยู่ใต้ดินนานหลายปี เขาขยับมืออีกครั้ง พยายามยกตัวขึ้น แต่ทันใดนั้น มือของเขาแตะบางอย่างในดิน แข็ง เย็น และมีรูปทรงคล้ายกระดูก เขาชักมือกลับทันที แต่ไม่ทัน เงาดำจากพื้นดินไหลขึ้นมาตามแขนของเขา เย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่หนักเหมือนเหล็ก มันพันรอบแขนเขา รัดแน่นจนเขาเจ็บเหมือนแขนจะแอตกออกเป็นเสียง พงร้องออกมา ครั้งนี้เสียงดังพอจะสะท้อนในทุ่ง แต่ทุ่งก็ยังนิ่งเหมือนเดิม ไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีใครได้ยินเขาเลย เงาดำเริ่มปีนขึ้นมาจากพื้น ไหลขึ้นบนลำตัว เหมือนมันกำลังพยายามปีนเข้าหัวใจของเขา เหมือนมันต้องการเอาบางอย่างจากร่างของเขา ร่างปริศนาตรงหน้า ค่อยๆก้มต่ำลง กระซิบเสียงแผ่วราวกับลมพัดต้องใบหญ้า แต่ชัดเจนจนเหมือนมากระซิบข้างในหัวของเขาเอง คืนหัวใจให้ฉัน พงตาเบิกกว้าง เขาไม่รู้ว่าร่างนี้คือใคร ไม่รู้ว่ามันต้องการหัวใจของเขาทำไม แต่เสียงนั้น เสียงที่เหมือนคนใกล้ชิดเขาเคยพูดมาก่อน มันทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปในความทรงจำบางอย่าง ความทรงจำที่เขาไม่อยากจำ ความทรงจำที่เขาฝังไว้ในดินแห่งนี้ด้วยมือตัวเอง เงาดำเริ่มไหลขึ้นถึงหน้าอก มันรัดร่างเขาแน่นขึ้น แน่นขึ้นจนเขารู้สึกถึงกระดูกที่สั่น ลมหายใจสั้นและหนัก ทุกอากาศที่เข้าไปเหมือนมีดแทงปอด เขาพยายามจะพูด พยายามบอกให้มันปล่อย แต่เสียงของเขาหายไปในลมหายใจที่ขาดห่วง ร่างปริศนาเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วของมันเย็นเฉียบ แตะลงกลางอกเขา ตรงหัวใจที่เต้นแรงจนเกินปกติ ทันทีที่มันแตะ หัวใจของเขากระตุกรุนแรง เหมือนจะหยุด เหมือนเต้นเป็นจังหวะที่ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ดวงตาของพงพร่ามัว ทุ่งนารอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ไม่ใช่เพราะแสงแดด แต่เพราะความมืดที่ค่อยๆซึมเข้ามา จากขอบสายตา จากพื้นดิน จากเงาที่ห้อมล้อมเขาทั้งหมด เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วบริเวณ ดังเหมือนมาจากหลายทิศ แทรกเข้ามาในหัว ในอก ในหัวใจ คืนหัวใจ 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 ดินใต้ตัวเขาเริ่มยุบลง เหมือนมีโพรงอยู่ใต้พื้น เหมือนมีบางอย่างรอยอยู่ข้างล่าง อะไรบางอย่างที่ต้องการเขามานานมากแล้ว ร่างของพงสัน เขาพยายามจะลุก แต่ยิ่งพยายาม เงาดำยิ่งรัดแน่น และร่างปริศนานั้นยิ่งโน้มหน้าเข้ามาใกล้ จนปลายจมูกเกือบแตกกัน ดวงตาสีเผือกของมัน สะท้อนภาพของพงที่กำลังจะถูกกลืน ภาพที่เขาไม่อยากเห็น ภาพที่เขาไม่คิดว่าตัวเองจะเจอในทุ่งนาที่เขาทำงานมาทั้งชีวิต และในวินาทีนั้นเอง รอยยิ้มที่เหมือนไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ ค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของมัน ช้า ค่อยๆ จนกลายเป็นรอยยิ้มที่กว้างผิดรูป รอยยิ้มที่เหมือนรอยแตกบนพื้นดิน ที่กำลังกินทุกอย่างไปทีละน้อย เสียงหัวใจของพงดังขึ้น ดังเหมือนกลองที่แตก ดังจนแทบระเบิดในอก และร่างนั้น ผมพร้อมเขียนตอนต่อเมื่อคุณต้องการครับมาจาภัย หัวใจของพงเต้นแรงจนน่าเจ็บ เสียงลึกลับยังคงก้องอยู่ในหัว ดินที่เขานั่งอยู่เริ่มสั่น แต่ทันใดนั้น สายลมอ่อนจากปลายทุ่ง พัดเข้ามาอย่างช้า เบา แอละอุ่น เหมือนมือของใครสักคนวางลงบนไหล่เขา ลมนั้นทำให้เงาดำที่รัดตัวเขา ค่อยๆอ่อนแรง ค่อยๆหายไปเหมือนควัน พงหอบหายใจ เสียงหัวใจเขาเริ่มกลับมาเต้นเป็นจังหวะเดิม แม้จะยังหนัก แต่ไม่เหมือนก่อนหน้า ร่างปริศนาตรงหน้า ที่เคยใกล้จนแทบจะกลืนเขา เริ่มถอยหลัง ดวงตาที่เคยว่างเปล่า เริ่มมีแสงบางอย่างกลับคืน แสงที่เหมือนความทรงจำ แสงที่เหมือนความผูกพัน แสงที่เหมือนความเสียใจ พงนิ่ง สายตาเขาเบิกกว้าง เขาเริ่มจำได้ ใบหน้าที่บิดเบี้ยวและซีดเผือก ค่อยๆแปรเปลี่ยนกลับ กลายเป็นใบหน้าของคนที่เขาเคยรู้จัก คนที่เขาเคยทำงานด้วย คนที่เขาเคยอยู่เคียงข้างในทุ่งแห่งนี้ ชื่อหนึ่งผุดขึ้นมาในใจของเขา ชื่อที่เขาพยายามฝังลึกมานานหลายปี เทิด ชายหนุ่มเพื่อนร่วมงานของเขา เพื่อนที่เคยหัวเราะด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ยืนกลางแดดร่วมกัน แต่จากไปอย่างกระทันหัน ในวันที่พายุหนักพัดเข้าทุ่ง วันที่ดินถล่มลง วันที่พงช่วยไม่ทัน ความทรงจำเก่าไหลกลับเข้ามา เสียงร้อง เสียงดินถล่ม เสียงของเทิดที่เรียกชื่อเขาในวินาทีสุดท้าย แต่เขาไม่กล้าพูดถึงมันอีกเลย กลัว เจ็บ และรู้สึกผิดลึกๆในใจ ร่างตรงหน้าค่อยๆหลับตา เหมือนการถอนหายใจของดวงวิญญาณ ใบหน้าที่เคยบิดเบี้ยว กลับเรียบนิ่ง เหมือนเขาต้องการสื่อเพียงสิ่งเดียว ฉันไม่โกรธ ฉันแค่ยังอยู่ เพราะหัวใจของเธอยังผูกไว้กับความผิดนั้น พงหลับตา ลมหายใจเขาสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แต่เพราะความเสียใจที่เขาเก็บไว้ในใจนานเหลือเกิน เขาพูดออกมา ด้วยเสียงที่แตก เสียงที่สั่น แต่ชัดเจน ฉันขอโทษ ฉันพยายามช่วยจริงๆ แต่ฉันช่วยไม่ทัน ฉันฝังทุกอย่างไว้ตรงนี้ รวมทั้งหัวใจของฉันเองด้วย ลมอุ่นพัดขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนการยืนยัน เหมือนการปลอบ เหมือนคำตอบที่เขารอมาเป็นปี ต้นข้าวรอบตัวเขาเริ่มไหว ช้า เหมือนกำลังโค้งคำนับให้วิญญาณที่ยังติดอยู่ ฟ้าสีทองเหนือทุ่งค่อยๆสว่างขึ้น ร่างปริศนาของเทิด เริ่มจางลง แสงละอองรอบตัวเขา ค่อยๆล่องขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนฝุ่นดินที่ปล่อยอิสระ ไม่ถูกผูกมัดอีกต่อไป พงมองจนไม่เหลือภาพอะไร มีเพียงทุ่งนา แดดแรง แอร์และลมที่อุ่นเหมือนมือเพื่อนเก่า เขารู้สึกว่าหัวใจที่เคยถูกเผาไหม้ ค่อยๆเย็นลง ค่อยๆเบาลง เหมือนมันถูกคืนกลับมา ไม่ใช่เพื่อให้เขาแบกความผิดอีก แต่เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อเดินต่อในทุ่งแห่งนี้อย่างมั่นคง พงยืนขึ้นช้าๆ ฝุ่นดินตกจากเสื้อ เขาหันมองทุ่งยาวไกล ที่ตอนนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นข้าวไหว ลมพัด เสียงหญ้าสีกันเบาๆ เหมือนคำอำลาดีๆจากใครบางคน พงก้มมองดินตรงที่เขานั่ง ยกมือแตะ ช้า นุ่ม เหมือนแตะความทรงจำสุดท้าย เขาพูดเบาๆ แต่ชัดเจน ด้วยหัวใจที่ไม่สั่นอีกแล้ว ไปเถิดเทิด ฉันจะดูแลทุ่งนี้ต่อ และฉันจะไม่ปล่อยหัวใจของฉันไว้ในดินอีก แสงแดดส่องลงมา อุ่น ไม่แสบ ไม่เหมือนแดดที่เคยเผาเขาในวันก่อน พงหันกลับไปยังหมู่บ้าน ก้าวเดินด้วยหัวใจที่สมบูรณ์ที่สุดในรอบหลายปี และทุ่งที่อยู่ข้างหลัง นิ่ง สงบ เหมือนปิดเรื่องราวของเทิดลงอย่างสมบูรณ์ เรื่องราวจบลงด้วยหัวใจที่เป็นอิสระ ไม่ใช่เพราะแดดอ่อนลง แต่เพราะความผิดที่หนักมานาน ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว